ไปครับไปหาขุดลูกไปหาขุดปูกันครับ ทางไปขุดปูที่สระครับ ทางก็จะรกหน่อยนะครับ ทางก็จะรกหน่อยครับท่านผู้ชม ทางก็จะรกหน่อย ไม่หน่อยแล้วครับรกเยอะเลย ทางรกเยอะเลยนะครับ ทางรกเยอะเลยนะครับ ไปขุดปูกันครับผม มาดู สระน้ำครับผม สระน้ำตอนนี้น้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ มาดูว่ามีพอมีอะไรได้บ้างครับผม อุ้ย ตัวนี้มีรูปูด้วย เดี๋ยวต้องขุดปูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องขุดปูนะครับ ขุดปูนะครับผม ตึ๊ก ตึ๊ก ต้องขุดปู ขุดปู ลึกไหมเนาะ ลึกไหมเนาะขุดปู โอ้ มันเป็นดินเฮ ดินแข็งนะครับ มันเป็นดินเฮ โอ้ โอ้โหแข็ง มันเป็นดินแข็งดินเฮครับ ตรงไหนเนาะรูปู ไปไหนแล้ว อ๋อ รูปูอยู่ตรงนี้ อุ้ย จกรูปู โอ้ยังลึกอยู่ อุ้ยลึกมากท่านผู้ชม อุ้ยนึกว่าจะตื้นๆโอ้ ลึกมาก ลึกจังเลยครับ โอ้โห ลึกท่านผู้ชม รูปูลึกมากเลย อุ้ย อุ้ย ตรงไหนเนาะถึงยังเอ่ย อุ้ย ลึก ลึกมาก อุ้ย ลึกท่านผู้ชม มันเจอหิน ข้างล่างเจอหิน จะได้ไหมเนาะเนี่ย มันเจอหิน โอ้ ข้างล่างเจอหิน นึกว่าจะตื้นตื้นไม่ตื้นนะครับ โอ้ โอ้ อือหือ เจอหิน อือหือ เจอหินครับ คือก้ามปู ถึงตัวมันแน่ๆเลย ดูเหมือนจะเป็นก้ามปูแล้วเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นก้ามปู อ๊บ อุ้ย อ่า ยังไม่ถึงเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลย เอ๊ะหินหรือก้ามปูก็ไม่รู้ แข็งแข็ง แข็งแข็งครับ เหมือนตัวปูนะ เหมือนก้ามปูนะครับ เหมือนก้ามปู โอ้ เหมือนก้ามปู โอ้ยแข็งมากเลย มีน้ำแต่ว่าดินข้างล่างเป็นดินแบบดินลูกรังครับท่านผู้ชม เป็นดินลูกรังนะครับ อุ้ย ดูเสียงงัด เหมือนตัวปู เป็นหิน โอ้ ย ขุดลงไปเจอหินครับท่านผู้ชม ขุดไม่ไหวครับ ขุดไม่ไหว โอ้ ขุดไม่ไหวถมถมถม ถมถมถม เดี๋ยวมาขุดดูใหม่ ผมนึกว่าไม่มีใครลงมาที่ไหนได้ครับโดนขุดเต็มไปหมดเลย โดนขุดเต็มไปหมดแล้ว ดูสองรูนี่อีก อุ้ยนี่รูอะไรอะ รูปูรูกบก็ไม่รู้ อือหือ โอ้ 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 ไหนอ่ะ สุดหรือยังเอ่ย สุดหรือยัง เฮ้ย โอ้ยังลึกไปอีก โอ้จะลึกไปไหนเนี่ย รูปูจะลึกไปไหนเนี่ย อุ้ย ลึกมากเลย โอ้ มันกี่โลวะเนี่ย สามสี่โล โอ้ เจอยัง ถึงตัวหรือยังเลย ถึงตัวหรือยังเอาถึงแล้ว อุ้ย เจ็บ ตัวเล็กนิดเดียว <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กนิดเดียว ขุดปูนาริมสระครับผม ขุดปูนาริมสระนะครับ ขุดปูนาริมสระ อุ้ย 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 ถึงยังเอ่ย ถึงแล้ว ถึงแล้วตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้ ตัวผู้ครับท่านผู้ชมครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ โอ้ เขาอยู่ติดติดกันเลยนะครับผม สามสาม สามรู เขาอยู่ติดติดกันเลยนะครับ สามรู ใกล้จะถึงโพรงแล้ว ใกล้จะถึงโพรงแล้วนะครับโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้โอ้โอ้กัดกัดกัด หนีบมือ มีแต่ตัวผู้ครับท่านผู้ชม มีแต่ตัวผู้ครับ มีแต่ตัวผู้ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ตัวผู้ไม่มีตัวเมีย ตัวเมียเขาเขาเขาขึ้นไปอยู่ตามคันนาครับ ตัวผู้เขาจะอยู่ดินอ่อนๆครับขี้เกียจ <laughs> นะครับเขาขี้เกียจนะครับผม เขาขี้เกียจ เนี่ยครับ ผมนึกว่าผมมาขุดก่อนเพื่อนที่ไหนได้ โดนขุดก่อนนะครับเกลี้ยงเลยครับผม นู่นครับ โอ้โหโดนขุดเกลี้ยงเลย โดนขุดเกลี้ยงเลยนะครับผม โดนขุดเกลี้ยงเลย อย่ากลิ้งลงน้ำนะ โอ้ตั้งข้างบนดีกว่า ข้างล่างเดี๋ยวจะกลิ้งลงน้ำ อุ๊ย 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 จะถึงยังวะ จะถึงยังวะ อืม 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 อุ้ย เป็นโพรงอีก โอ้ย อุ้ย เขาเป็นโพรงไปอีกครับผม เขาเป็นโพรงไปอีกอุ้ยอุ้ย ถึงหรือยังวะโอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว น่าจะตัวผู้เหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะตัวผู้เหมือนกันเนาะ สังเกตดูนะครับ เนี่ยตัวผู้กับท่านผู้ชม ตัวผู้ครับ ตัวผู้จะริมตลิ่งครับ ตัวเมียเขาจะอยู่ตามคันนาครับ เขาอยู่ริมตลิ่งครับผม ตัวผู้อยู่ริมตลิ่งนะครับท่านผู้ชม ถึงยังเอ่ย ถึงยังเอ่ย ถึงยังเอาถึงแล้ว น่าจะตัวผู้เหมือนกัน เนี่ยตัวผู้กับท่านผู้ชม เนี่ยตัวผู้ครับ ไม่มีตัวเมียเลยนะครับ เพราะตัวเมียเขาขึ้นคันนาครับผมเขาขึ้นในที่ดินแข็งๆตัวผู้ก็จะอยู่ดินอ่อนๆครับ อุ้ย อืม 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 ถึงยังเอ่ย ถึงแล้ว นี่ก็น่าจะตัวผู้เหมือนกัน เนี่ยตัวผู้ครับท่านผู้ชม ตัวผู้เขาชอบอยู่ดินอ่อนๆครับ ตัวผู้ครับอยู่ดินอ่อนๆนะครับ ตัวผู้อยู่ดินอ่อนๆ อันนี้สระของ ของน้องสะใภ้นะครับของน้องชาย ไม่ได้ไปสู่ขุดสระคนอื่นนะครับ ขุดสระตัวเองครับผม ไปขุดสระตัวเองที่ริมริมสระตัวเองครับ ของน้องสะใภ้ ของน้องสะใภ้และของน้องชายนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งรู แต่ตรงนี้มันจะเป็นดิน ดินดินลูกรังครับมันจะแข็ง ครับมันเป็นก้อนๆเป็นดินลูกรัง อันนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้ โอ้ยอย่าลึกนะ อืมอืม ถึงโพรงแล้ว ถึงโพรงยังเอ่ย อืม อืมอืม อืม อุ้ย เอาถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ตัวนี้ขอให้เป็นตัวเมียทีเถิด น่าจะ ผู้หรือเมียน่าจะตัวผู้อุ้ย หนีบอุ้ยหนีบ ปล่อยสิลูกเอ้ย โอ้ยตัวนี้ตัวเมีย โอ้ยตัวเมีย ตัวเมียตัวแรกอะท่านผู้ชม โอ้ยเจอตัวผู้มาตลอด ลองอย่าเจอตัวเมีย โอ้ย เพิ่งจะเจอตัวเมีย รอยขุดเต็มหมดแล้วครับท่านผู้ชม คนนึกว่าผมมาขุดคนแรกนะที่ไหนได้มีคนมาขุด นะครับไม่รู้ว่าใครมาขุดนะ <coughs> อันนี้พื้นที่ส่วนตัวนะครับผม แต่รอยขุดนี่โอ้โห ไม่ได้โม้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูครับรอยขุดนะครับผม รอยขุดนะครับ กระจุยกระจาย รอยขุดกระจุยกระจายครับผม กระจุยกระจายครับผมรอยขุด รอยขุดกระจุยจะกิ้งลงน้ำมันลูก ข้างบนดีกว่า รอยขุดเยอะมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยรอยขุดเยอะมากเลย จะมีเหลือให้เราขุดไหมเนี่ย อือฮึ อืม ตัวผู้ครับท่านผู้ชม ตัวผู้ครับผม ไม่มีไม่ค่อยมีตัวเมียตัวเมียมันขึ้นขึ้นขึ้นสูงมันขึ้นที่สูงนะครับ ขึ้นที่สูงแต่ดินแข็ง ขุดไม่ไหวครับ โอ้โดนขุดสะเกลี้ยงเลย โอ้ มาแป๊บเดียวเหงื่อแตก <laughs> มาแป๊บเดียวเหงื่อแตกครับโอ้ย รอยขุดเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้โหไข่น่าจะมาขุด โอ้ย รอยขุดเต็มเลย เกลี้ยงเลยนะครับ รอยขุดเกลี้ยงเลยครับท่านผู้ชม โอ้รอบสระเลยครับรอยขุด เพียบ สงสัยขุดไปขายลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะมันเขาเพราะเขาขุดรอบสระเลยครับ ขุดรอบสระเลย สงสัยขุดไปขาย นี่รูเล็กน่าจะเล็ก อืม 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 ดินลูกรังเยอะ ผสมดินเหนียว ก็เลยขุดยากว้าย สับไปยังเอ่ย สับปูยัง ตัวเล็กครับท่านผู้ชม ตัวเล็กเล็กปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปครับ ตัวเขาเล็กครับ ตัวเขาเล็กก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ตัวเขาเล็กก็ปล่อยเข้าไป เราก็ ให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะครับ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม ดูครับเนี่ยครับ รอยขุดครับ เพียบ เพียบเลยนะครับรอยขุด เพียบเลยผมนึกว่าผมมาขุดคนแรกที่ไหนได้ ตรงนี้มีรอยขุดเพียบ อุ้ยยิ่งกว่าหมูดุดอีก นะครับรอยขุด รอยขุดยิ่งกว่าหมูดุด โอ้ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ รอยขุด โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหรอยขุด เต็มไปหมดเลย โอ้ ไม่เหลือให้ผมขุดเลย <laughs> เจ้าของนาไม่ได้ขุด <laughs> เจ้าของนาไม่ได้ขุดมีแต่คนอื่นมาขุดครับ โอ้ยแข็ง แข็งขุดไม่ไหว แข็งขุดไม่ไหวครับ แข็งขุดไม่ไหว โอ้ย โอ้ อืม โอ้ โอ้ จะรอบหนองแล้วจะรอบสระแล้วครับผม หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงแล้วท่านผู้ชม โอ้โห เจอคนอื่นขุดหมดแล้ว เจอคนอื่นขุดหมดแล้ว ไม่รู้ใครมาขุด ไม่รู้เปล่าวะ มี มี มีครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ มีน้ำ มีน้ำครับ โอ้ยดูเสียง อุ้ย อือหือ อือหือถึงยังเอ่ย มีแต่ถึงแต่น้ำ อุ้ย อุ้ย ถึงยังเอ่ย ยังไม่ถึง ยังลึกอยู่ ว้า ยังลึกอยู่ครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย อ่าเจอแล้ว ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้โอ้ตัวผู้ นี่แต่ตัวผู้ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ โอ้ รอบสระแล้วครับท่านผู้ชม รอบสระแล้วครับ มีคนอื่นขุดหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ คนอื่นขุดหมดแล้ว เจ้าของนามาช้าไป เจ้าของพื้นที่มาช้าไปครับ คนอื่นขุดหมดแล้ว โอ้ เอาอันนี้รูเปล่าเหรอ เอา เอามีรูหลอกด้วย ไม่มีรูปู โอ้ มีงี้ด้วย มีรูรูหลอก ไม่มีตัวปู โอ้ อืม รอบสระแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับรอบสระแล้วครับเพราะว่า สระตรงนี้ โดนคนขุด <laughs> ไม่รู้ใครขุด ใหม่เต็มไปหมดเลยครับเพียบเลย ผมลงมาช้าไปครับคนอื่นขุดหมดแล้วเอาคืนสระอันนี้ก็เป็นสระของ เอ่อน้องสะใภ้ผมเองนะ ของน้องสะใภ้แต่ว่า มันมีแต่รอยขุดเต็มไปหมดเลยแบบพรึด รอบสระนี่ครับผม เยอะมากรอยขุดเยอะจริงๆเลยครับท่านผู้ชม รอยขุดเยอะจริงๆเลยผมก็ขุดได้แค่กี่ตัวเอง หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าตัวครับท่านผู้ชม ที่เหลือก็คือโดนขุดหมดแล้วครับ ผมไม่คาดคิดว่าจะลงมาแล้วจะมาเจอแบบรอยขุดแบบโอ้ยพรุนหมดเลยนะครับ รอบสระเนี่ยครับผม รอรอบสระนี่ก็ขุดพรุนหมดเลยโหไม่คาดคิดว่า จะต้องเจอแบบรอยขุดเยอะอะไรขนาดนี้นะครับผม ก็คงจะมันรอบสระแล้วไม่มีที่ขุดแล้วนะครับผม ก็คงจะไม่ขุดต่อนะครับเพราะว่ามันรอบสระไปแล้วเนี่ยครบหนึ่งรอบแล้วครับผม เพราะว่ารูปูนี่โดนขุดเกลี้ยงหมดเลยนะครับผมทั้งที่สูงทั้งที่ต่ำนะครับ ก็คงจะได้กลับแล้วล่ะครับผมท่านผู้ชมครับได้ปูประมาณเก้าสิบเก้าหรือตัวหรือสิบตัวนี่แหละครับ วันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เรามาขุดที่ รอบสระของน้องน้องสะใภ้น้องชาย ของน้องชายของน้องสะใภ้นะครับ ไม่ต้องรอยขุดครับผมก็แปลกดีเหมือนกันนะ ครับผมก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งครับผม ไม่คาดคิดว่าจะเจอแบบนี้นะครับ <laughs> เจ้าของนามาขุดไม่ได้เจออะไรเลยนะครับคนอื่นมาขุดแล้วก็ไม่รู้ใครนะ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมเราก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าเราไม่ได้เขียนแต่ก็แต่แต่เราก็เขียนปักป้ายไว้นะครับว่าพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าแต่ว่าของหาอยู่หากินก็ถือว่าทำทานแบ่งกันไปครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับใครมาขุดก่อนก็ได้ไปครับถึงแม้จะเป็นพื้นที่ของเราเองก็ตามนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม